สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับมีประเด็นเรื่องราวอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นบทวิเคราะห์บทสัมภาษณ์ของทางพอล สโคลนะครับตำนานกองกลาง ของทางสโมสร Manchester United เรานะฮะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับดีลของเจดอนซานโชนี่แหละที่มันคาราคาซังกันอยู่นะครับ ซึ่งพอสโคบอกว่าถ้าเกิดดีลเนี้ยมันยากนักนะครับ ซึ่งแบบแมนยูเข้าไปเจรจาหลายรอบแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เอางี้ไหมนะครับแมนยูเนี่ยก็หันกลับไป ให้ความสนใจเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์อย่างที่โซชาต้องการก่อนหน้านั้น แบบเต็มประสิทธิภาพดีหรือเปล่านะครับก็คือแบบควรที่จะย้ายดีลแบบ เจดอนซานโชเนี่ยมาเป็นเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์นี่แหละในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็มาเติมเต็มในเรื่องของตำแหน่งกองหน้าให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ผมก็มองว่าสิ่งที่พอสโคอธิบายเนี่ยมันเข้าใจได้นะครับว่ามันน่าสนใจแหละแต่เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่า ฮาแลนด์เนี่ยเพิ่งย้ายไปดอร์ทมุนด์เองนะครับแล้วก็จะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์เลยในช่วงซัมเมอร์นี้มันก็แปลกๆไป นะแถมทั้ง ถ้าเกิดดอร์ทมุนด์จะปล่อยจริงๆ มันก็ยังมีอีกหลายทีมในยุโรปครับให้ความสนใจด้วยผมก็คิดว่า ความยากไม่ได้ต่างกันเลยครับระหว่างฮาแลนด์กับซานโชเนี่ยนะฮะความยากพอๆกันในมุมมองของผมนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่พอสโคอธิบายมานะครับว่าซานโชไม่ได้ก็กลับมาให้ความสนใจเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์นี่แหละง่ายดีนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในมุมมองของผมนะครับส่วนทุกคนคิดเห็นอย่างไร คิดเห็นแบบผมไหมหรือคิดเห็นแบบอื่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าคิดเห็นแบบพอสโคก็คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับ ตัวเลือกสำรองนะครับที่ถ้าเกิดไม่ได้เจดอนซานโชเนี่ย ควรที่จะเป็นใครนะครับผมก็ได้มีการรวบรวมข้อมูล จากทั้งพวก Daily Mail Mirror นะครับหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับก็มีการรวบรวม list รายชื่อมาแล้วกันประมาณ9รายได้ที่ผมไปเจอมานะครับจริงๆมันมีแบบเยอะมากครับ20รายก็เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าผมคัดมาว่าเอาคนที่เป็นข่าวบ่อยที่สุดแล้วกันนะครับแล้วก็คัดออกมาก็ประมาณ9รายที่แบบข่าวบ่อยครั้งในช่วงหลังเนี่ยนะฮะ สำหรับรายแรกเนี่ยก็เป็นเบอร์นาร์เดสกี้นะครับของทางยูเวนตุสนะฮะแนวรุกวัย26ปีนะครับ สำหรับเบอร์นาร์เดสกี้เนี่ยนะฮะ ข่าวที่ออกมาล่าสุดเป็นข่าว gossip เนี่ยเขาบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยเตรียมยื่นเบอร์นาร์เดสกี้เพื่อเป็นการสลับดีลกับคริส สมอลลิงนะครับเป็นข่าว gossip ที่ออกมาล่าสุดนะแล้วก็ถ้าพูดถึงภาพรวมที่หลายๆสื่อเขากันเข้ามาเนี่ย เขาก็บอกว่าเหมือนกับยูเว่เนี่ยพร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้อยู่แล้วด้วยนะครับถ้าเกิดแมนยูให้ความสนใจหรือว่า หันมามองนักเตะรายนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นดีลที่ยากนะครับ แล้วก็ผลงานเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเบอร์นาเดสกี้ซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยครับไม่น่าจะเกิน50ล้านปอนด์ จากบทวิเคราะห์ของสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับ แล้วก็รายที่2เนี่ยเป็นแรบบี้มาทันโดนะครับ มาทันโดเนี่ยนะครับก็เป็นนักเตะของชาวเก้ที่เคยมีข่าวอย่างหนักมาแล้วนะครับในช่วงกลางซีซั่นที่แบบ ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีข่าวว่าแมนยูอาจจะไม่ได้เจดอนซานโชเพราะว่าราคาสูงเกินไปก็เลยทำให้อาจจะมีการมองหา list รายชื่อเพิ่มเติมแล้วก็มาลงเอยที่แรบบี้มาทันโดของทางชาวเก้นะครับ ดาวรุ่งวัยเพียงแค่19ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นอดีตนักเตะ เยาวชนของซิตี้อีกด้วยนะครับก่อนที่จะย้ายไปชาวเก้นะครับในเวลาต่อมาแล้วก็ผลงานดีนะครับเล่นได้ทั้งปีกขวาปีกซ้ายนะครับแต่ว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยก็พอสมควรเหมือนกันประมาณ53ล้านปอนด์ได้นะครับก็ถือว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เป็นตัวเลือกสำรองนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็ค่าตัวถูกลงมานะครับ ส่วนรายที่3เป็นเดวิสบรูคนะครับมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วลีกสูงสุดในอังกฤษอยู่แล้วของทางบอร์นมัธนะฮะก็เคยเป็นข่าวกับแมนยูมาช่วงหนึ่งก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บหนักนะครับช่วงที่แบบฟอร์มดีในช่วงนั้นนะฮะแต่พอได้รับบาดเจ็บหนักเนี่ยก็ข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูหายไปเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะครับก็เพิ่งลงเล่นได้นะครับแบบต่อเนื่องในช่วงซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งบอร์นมัธตกชั้นไปแล้วนะครับแล้วก็มีการตั้งราคาค่าตัวของเดวิสบรูคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์ได้ นะซึ่งเชื่อกันว่าถ้าเกิด ยื้อเวลาหน่อยดึงเชิงหน่อยก็อาจจะลดลงมาประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่น่าสนใจแล้วกันนะครับสำหรับเดวิดบรูคนะฮะ แล้วก็รายที่4เนี่ยเป็นเฟเดริโกเคียซ่าของทางฟิออเรนติน่านะครับเป็นแนวรุกวัย 22 ปีครับที่ผลงานสม่ำเสมอกับทางฟิออนะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับลงสนามช่วยฟิออโดยรวมไปแล้วเนี่ย130 กว่าเกมได้นะครับซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่ากันว่าที่ผ่านมาโซชาเนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มนักเตะรายนี้หลายต่อหลายครั้งด้วยครับซึ่งเคียซ่าอาจจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ราวๆ60 ล้านปอนด์ได้ถ้าเกิดแมนยูต้องการก็ถือว่าน่าสนใจนะครับฟอร์มดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ราคาถูกกว่าซานโชด้วยนะครับตัวเลือกเพิ่มเติมที่4นะครับ ตัวเลือกที่5เนี่ยนะครับเป็นคิงส์ลีย์โกมองนะครับของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับวัย24 ปี แล้วก็ฝีเท้าดีมีความเร็วนะครับซึ่งน่าจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของทางแมนยูอยู่แล้วนะครับซึ่งอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยโกมองได้รับโอกาสน้อยนะครับ แล้วก็บาเยิร์นล่าสุดก็มีการคว้าเดรอยซานี่มาอีกนะครับทำให้เรื่องของโกมองเนี่ยอนาคตยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ข่าวล่าสุดบอกว่า ทางแมนยูเนี่ยสนใจที่จะยืมตัวนะยืมตัว เรื่องของทางโกมองแล้วก็อาจจะมี การพ่วงออปชั่นซื้อขาดเอาไว้นะครับถ้าเกิดผลงานน่าประทับใจ ถ้าเกิดพลาดการได้ตัวจาดอนซานโชด้วยนะครับก็อาจจะ เล็งโกมองนี่แหละที่น่าสนใจมากนะครับของทางไบเยิร์นนะ แล้วก็รายที่6เนี่ยนะฮะก็เป็นดักลาสคอต้าข่าวล่าสุดนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับว่าแมนยูอาจจะ กลับมาพิจารณาการคว้าตัวคอสตาก็ได้ด้วยวัย 29-30 แต่ว่ายังมีดีอยู่ยังจี๊ดจ๊าดอยู่นะครับ แล้วก็ ยูเว่ล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชคนใหม่นะครับก็คอสตาก็อยู่ในลิสต์รายชื่อที่ ยูเว่เตรียมโละด้วยแล้วก็ราคาค่าตัวก็ไม่น่าจะแพงอะไรนะครับเป็นเป้าหมายเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแมนยูจะจริงจังไหมเกี่ยวกับดีลนี้เท่านั้นเองนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ รายที่7เนี่ยนะครับเป็นอาดาม่าตาโอเร่นะครับของทางบูฟ รายนี้เราได้เห็นผลงานที่ชัดเจนกับบูฟอยู่แล้วในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายครับว่าเขามีดีแค่ไหนแต่ว่าราคาเนี่ยบูฟน่าจะตั้งไว้สูงพอสมควรครับแต่ก็คือดูแล้วเนี่ยน่าจะถูกกว่าซานโชนั่นแหละก็น่าสนใจเหมือนกันเป็นรายที่7นะครับที่แมนยูน่าจะพิจารณาเรื่องของการคว้าตัวมีประสบการณ์ฝีเท้าดีอยู่แล้วประสบการณ์นี้หมายถึงว่าประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับลีกสูงสุดของอังกฤษอยู่แล้วมันก็น่าสนใจเหมือนกัน นะฮะ แล้วก็รายที่8ครับเป็นรีออนแบลลี่ของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็เป็นนักเตะหนึ่งรายนะที่ แมนยูเคยมีข่าวอย่างหนักมาแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่แบบสไตล์เดียวกับพวกแบบซานโชพวกมาทันโดพวกอาดามาตาโอเร่นี่แหละสายลุยอะไรประมาณนั้นครับมี skill ติดตัวนะฮะบ้าพลังนะครับแล้วก็ความเร็วใช้ได้เลยนะครับความขยันมีแน่นอนนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันราคาอยู่ที่ประมาณ40ไม่เกิน50ล้านปอนด์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนักเตะรายนี้นะฮะก็ที่สำคัญก็คือหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นนำในยุโรปด้วย สำหรับลีออนแบลลี่ครับ แล้วก็ตัวริมเส้นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับคนสุดท้ายรายที่9เป็นอดีตนักเตะเยาวชนของทางแมนยูอยู่แล้วนะครับก็คือ The White McNeil นะฮะเป็นนักเตะของทางเบอร์ลี่เคยมีข่าวกับแมนยูในช่วงมกราคมว่าแมนยูเตรียมดึงตัวกลับนะฮะแต่ว่าข่าวก็หายไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ซัมเมอร์แล้วนะครับคาดกันว่าถ้าเกิดแมนยูให้ความสนใจเนี่ยก็ อาจจะยื่นได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่า The White McNeil เนี่ยก็มีความคุ้นเคยกับสโมสรแมนยูอยู่แล้วตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เรื่องของค่าตัวก็ไม่น่าจะถึงในระดับ 30-40 ล้านปอนด์นะครับก็น่าจะเคาะราคาที่ถูกลงมาหน่อยแล้วก็มีประสบการณ์ในอังกฤษลีกสูงสุดกับทีมชุดแรกของเบอร์ลี่อยู่แล้วนะครับกับทีมหลักๆนะฮะที่เคยฝีเท้ากันอยู่หลายครั้งก็เคยมีประสบการณ์อยู่แล้วนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ฮะนี่คือ9รายชื่อนะครับที่ถ้าเกิดแมนยูพลาดจาดอนซานโช อาจจะหันมาให้ความสนใจนักเตะ รายเหล่านี้ก็ได้นะครับส่วนแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ชอบคนไหนหรือว่าคิด ว่าคนไหนมีโอกาสเป็นไปได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันหรือว่ามีเป้าหมายนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้เป็นการคาดการณ์เป็นบทวิเคราะห์นะครับเราก็ยังไม่ทราบว่า ดีลของเจดอนซานโชจะลงเอยอย่างไรแต่ในตอนนี้เรามาพูดถึงในกรณีที่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซานโชจริงๆอ่ะมันก็น่าจะเป็นเป้าหมายเราเนี่ยที่น่าสนใจจริงๆนะครับ แล้วก็มากันที่ประเด็นของเจดอนซานโชโดยตรงนะครับมีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับตามรายงานจาก Manchester Evening News นะครับหรือว่าสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยรายงานชัดเจนนะครับก็อย่างที่หลายๆสื่อรายงานกันออกมาแหละว่า แมนยูยังไม่ล้มเลิกแผนการคว้าตัวเจดอนซานโชนะครับยังคงดำเนินการกันต่อไปถึงแม้ว่าดอร์ทมุนด์จะปิดประตูแล้วก็ตามนะครับแต่ MEN เนี่ยมีรายงานเพิ่มเติมกันออกมานะครับว่าดีลเนี้ย Manchester United ค่อนข้างที่จะระมัดระวังพอสมควรในการเจรจานะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยไม่ต้องการให้เรื่องของการจ่ายค่าเหนื่อยจ่ายค่านายหน้าจ่ายค่าตัวเนี่ยมันสูงซาเวอร์จนเกินไปเพราะว่าแมนยูมีประสบการณ์ในอดีตอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างดีลของซานเชสอย่างเงี้ยนะครับคือเราทุ่มหนักมากในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ซ้ำรอยในเรื่องของการจ่ายเม็ดเงินจำนวนมากนะครับหรือว่าสูงจนเกินไปทำให้ดีลมันโอเคที่สุดนะครับไม่ทะลุในเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานค่าเหนื่อยหรือว่าค่าตัวนะครับ นั่นคือสิ่งที่ MEN ระบุกันออกมานะครับว่าดีลนี้ยังคงดำเนินการกันต่อไปแล้วก็ไปแบบระมัดระวังนะครับระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินนั่นแหละนะฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับกาเบรียล มากาเยสกันหน่อยนะครับกาเบรียล มากาเยสเนี่ยก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแบบต่อเนื่อง รายงานล่าสุดจาก The Independent นะครับเขาบอกว่าแมนยูชื่นชอบแนวรับของสโมสรลิวรายนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็แมนยูให้ความสนใจจริงแล้วแสดงความมั่นใจว่ากาเบรียล มากาเยสเนี่ยนะครับอยากให้มาแมนยูจะเป็นตัวเลือกสำคัญจะช่วยแนวรับของแมนยูได้แน่นะครับคือให้ความสนใจจริงแต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการ ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปหรือว่ามีการเสนอราคาเข้าไป นะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่ามันเป็นดีลที่ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับสำหรับกาเบรียล มากาเยสเนี่ยเพราะว่าข่าวส่วนใหญ่โอนเอียงไปที่อาร์เซนอลแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็ติดตามมาดูนะครับ เรื่องของการเสริมแนวรับก็สำคัญเช่นเดียวกันด้วย เรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาในเรื่องของอุสมานเดมเบเล่นะครับ ข่าวล่าสุดมีรายงานจาก ESPN เนี่ยนะครับรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้ แมนยูแล้วก็บาร์เซโลนาได้มีการหารือ เกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงการคว้าตัวอุสมานเดมเบเล่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือแมนยูให้ความสนใจนั่นแหละถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยนะฮะซึ่งยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าเป็นการเซ็นสัญญาแบบถาวรนะครับ แล้วก็กรณีนี้นะครับที่แมนยูให้ความสนใจอุสมานเดมเบเล่เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดพวกเขาพลาดการได้ตัวจาดอนซานโชก็อาจจะเป็นนักเตะรายนี้ก็ได้ ซึ่งจะว่าไปแล้วทางอุสมานเดเบเล่เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่งมามีข่าวทางแมนยูนะครับจริงๆมีข่าวมาก่อนหน้านั้นแหละในช่วงมกราเนี่ยข่าวก็ออกมาบ่อยครั้งเหมือนกัน นะครับแล้วก็ในช่วงท้ายๆของซีซั่นก็เคยมีข่าวเหมือนกันว่าแมนยูให้ความสนใจนะครับแต่ว่าต้องย้ำนะครับว่า ESPN เนี่ยก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่แต่ก็มองว่าเป็นข่าว gossip กันอยู่นะครับในเรื่องนั้นนะฮะข่าวมันยังบางไปหน่อยนะครับ แล้วก็อีกกระแสหนึ่งเนี่ยมีการเล่นข่าวมาจากสปอร์ตนะครับสื่อดังของสเปนเนี่ยนะฮะก็ได้มีการแนะนำ Manchester United นะครับว่า ถ้าเกิดไม่ได้เจดอนซานโชเนี่ยอุสมานเดเบเล่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่าดีลเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นดีลที่แมนยูน่าจะคิดหนักพอสมควรเพราะว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ส่วนหนึ่งแหละที่อาจจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายระดับสูงพอสมควร แล้วก็สิ่งที่ต้องพะวงก็คืออาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้จะคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่แมนยูจะจ่ายหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจคนหนึ่งอะแต่ว่านั่นแหละคือมันมีวงเล็บไงก็คือแบบว่าอาการบาดเจ็บแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงนะครับแมนยูจะสนใจไหมนะครับจะยอมตกลงไหมเพราะว่าดีลนี้ก็ถ้าเกิดเอาจริงเอาจังก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับแมนยูนะเพราะว่าเหมือนกับบาร์ซ่าเขาก็พร้อมเปิดโอกาสให้เจจาอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับเป็นข่าว gossip ที่มาฝากกันครับจากกาเซตาเดลสปอร์ตนะครับ ในเรื่องของคาริดูคูริบารีนะครับข่าว gossip ออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมทุ่มงบราวๆ63ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแนวรับรายนี้นะฮะซึ่งแมนยูมองว่าแนวรับรายนี้ควรที่จะมีราคาอยู่ประมาณนี้แหละเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือมันมีเหตุผลเพิ่มเติมที่แมนยูจ่ายให้ขนาดนี้เพราะว่าเป็นในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ด้วยส่วนหนึ่งนะครับที่แบบ ทุกวันนี้ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงของโควิดเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีราคาลดลงมาแล้วก็ด้วยวัย 29-30 เนี่ยราคาขนาดนี้ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับที่แมนยูคิดว่าควรที่จะมาในระดับ63ล้านปอนด์ แต่นาโปลีเนี่ยจริงๆเขาตั้งไว้อยู่ประมาณ100ล้านปอนด์นะครับแต่ทีนี้เขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินทำให้เขาต้องลดราคาลงมาเหลือเพียงแค่80ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแต่ว่าแมนยูมองว่า80ล้านปอนด์ก็ยังสูง ราคาจริงๆก็ควรอยู่ประมาณ60ไม่เกิน65ล้านปอนด์ถือว่าน่าจะโอเคที่สุดนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United นะครับที่เอามาสรุปประเด็นกันมาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ